เส้นทางการฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรหรือว่า TDRM เนี่ย นะครับ มันมีอยู่สองแนวนะ แนวแรกเลยเนี่ยคือ ทำบนฐานสมรรถนะคุ้นไหม ทำบนฐานสมรรถนะ ที่เรียกว่า competency base นะครับหมายว่าหมายว่าไง หมายว่า เวลาเราอ่ะกำหนดหลักสูตรฝึกอบรมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราเอา competency เป็นตัวตั้งนะ เรา competency เป็นตัวตั้ง แปลว่าอะไร แปลว่าพอเราได้ competency เสร็จปุ๊บนะครับ วิเคราะห์มาเรียบร้อยปุ๊บนะครับ เราจะมากำหนดหลักสูตรตาม competency นะครับ โอเคไหมครับ คราวนี้ว่าไอ้หลักสูตรที่กำหนดขึ้นมาเนี่ยนะครับ ใครจะเป็นคนทำเนี่ย อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ เดี๋ยวให้คุยให้ฟังอีกทีนะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ย บางองค์กรเขาไม่ได้ทำ competency นะครับ คำว่านี้คำว่าสมรรถนะเนี่ยภาษาภาษาไทย ใช้คำว่าสมรรถนะเนาะภาษาอังกฤษใช้ว่า competency นะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือไม่ได้กำหนดบนฐาน competency ไม่ ใช้ competency หรือสมรรถนะเป็นฐาน นะครับ คำว่าเป็นฐานหมายว่า หมายว่า เวลาจะไปกำหนดหลักสูตรฝึกอบรมเรื่องใดก็แล้วแต่เนี่ยใช้ competency เป็นตัวเป็นตัวตั้งเป็นตัวไปกำหนด นะครับ คราวนี้ถ้าองค์กรเนี่ยไม่ได้ทำระบบ competency เขาก็จะไม่ใช้ competency เป็นฐานไงเขาก็จะใช้พวก skill เป็นฐาน นะครับ skill เขาก็เรียกว่า skill base นะครับ โอเคไหมครับ ลักษณะนี้เนาะ คราวนี้เนี่ย เอ่อ เดี๋ยวผมจะคุยในรายละเอียดตรงนี้ให้ฟังนะครับ แต่ว่าก็จะมีตัวอย่างให้ดูแหละว่าจะประมาณไหนนะครับ นอกเหนือจากนี้นะ เราเราอาจจะต้องตัดสินใจก่อนว่า ตอนที่ทำต่อไปเดี๋ยวผมจะเรียกย่อๆว่า TDRM นะ TDRM นะครับ อ่า มันย่อมาจากคำว่า Training and Development Roadmap นะครับ อ๋อคุณคุ้นคำนี้ไหมบางองค์กรเรียกว่าเนี่ย Learning Journey คุ้นไหม Journey แปลว่าเส้นทางอะ Journey อะ Learning คือเส้นทางการเรียนรู้นะครับอ่ะทำไมเขาใช้คำว่า learning ทำไมเขาว่า journey journey มันหมายความว่า ไอ้ ไอ้หลักสูตรฝึกอบรมใดๆเนี่ยที่เราจะจัดให้กับพนักงานคนหนึ่งเนี่ยมันเริ่มจากตั้งแต่ day one ที่เขาเข้าทำงานเลยนะ จนกระทั่งถึงจุดหนึ่งที่เขาเป็นผู้บริหารระดับต้นระดับกลางระดับสูงแต่เขาจะอยู่กับเรานานขนาดนั้นหรือเปล่าอีกเรื่องนึงนะ นะครับเขาก็เลยมองมันว่ามันเป็น journey อ่ะ คราวนี้ถ้าสมมติว่าผู้บริหารของเรานะครับหรือว่าใครที่คุยกับเราว่าเออเนี่ยทำ journey หรือยังอะไรลักษณะแบบเนี้ย journey เนี่ยหมายถึง TDRM นั่นแหละอันเดียวกัน เพียงแต่เรียกให้เท่ๆเท่านั้นแหละ นะครับ มีหลายองค์กรที่เรียก learning journey อ่ะยกตัวอย่างเช่นการรถไฟประเทศไทยเนี่ยจริงๆมันก็คือ training roadmap สมัยก่อนเนี่ยมันเรียกว่า training roadmap ทำไมต้องบอก training roadmap เพราะ list เฉพาะหลักสูตรฝึกอบรมเข้าไปเท่านั้นเอง อ่ะเล่าให้ฟังแบบนี้นะฮะ แต่ว่าในพักหลังๆเนี่ยก็ตีสักประมาณสักสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ เวลาที่เราพูดถึงเรื่องของ เรื่องของ training roadmap เนี่ยมันไม่มี training อย่างเดียว นะครับมันไม่มี training อย่างเดียวสมัยก่อนเนี่ย มันจะใช้ training หลักๆเลยนะครับ ใช้การฝึกอบรมฝึกอบรมฝึกอบรมเนี่ยเราก็เลยเรียกมันว่า training roadmap เนี่ย TRM เนี่ย training roadmap จดไซส์สักนิดหนึ่งนะครับ training อันนี้ road คือเส้นทางนี่แหละ map คือเป็นแผนที่นะ ก็แค่นี้แหละ ครับ แต่ว่า ท่านคุ้นคำคำนี้ไหมอันนี้ไหม คุ้นไหม เจ็ดสิบยี่สิบสิบเนี่ย อ่ะ สักประมาณสักสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยในวงการ เอช อาร์ เราเนี่ยเราคุยกันเรื่องนี้เยอะเรื่องไอ้เจ็ดสิบยี่สิบสิบเนี่ย มันหมายว่าอย่างนี้ครับมันหมายว่า เวลาเราพัฒนาบุคลากรเนี่ยนะครับ เวลาเราพัฒนาบุคลากรเนี่ย ให้เราอ่ะ ผสมผสานกันหลากหลายวิธีนะ อ่ะ สิบเนี่ยหมายถึงให้ใช้แต่น้อย อ่ะสิบเนี่ยหมายถึง การ เรียนรู้ด้วยตนเองการฝึกอบรมในชั้นเรียนอะไรลักษณะแบบนี้นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยลงรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะ นะครับ ส่วนยี่สิบเนี่ยหมายถึงว่า ให้ใช้มากขึ้นหน่อย ก็คือแนวทางไปเรียนรู้จากบุคคลอื่นลักษณะเนี้ย ให้ใช้มากขึ้นหน่อย แต่ให้ใช้มากที่สุดเนี่ย เจ็ดสิบก็ตีซะว่านี้คือสมมุติใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะตีซะว่าใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะให้ใช้ สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการฝึกอบรม นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือ คือเวลา ให้ใช้เวลาแต่น้อย นะครับประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะกับการอบรมในชั้นเรียนแบบนี้ ให้ใช้เวลาเพิ่มขึ้นหน่อยประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกับการ กับการ เรียนรู้ ร่วมกับหรือว่าผ่านคนอื่น เดี๋ยวเราค่อยลงรายละเอียดกันนะ อันนี้พูดแตะหูท่านก่อนนะ เรียนรู้ผ่านคนอื่น กับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยให้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติ นี่ นะครับ เป็นแบบนี้ ซึ่งเดี๋ยวขยายความให้ฟังอีกทีนะครับ อ่ะ พอมา พักหลังๆเนี่ย เหมือนที่ว่าไปเนี่ยนะครับ มันก็เลยไม่ได้มีแต่ training อย่างเดียวนะครับ เพราะ training มันเป็นวิธีการหนึ่งในการพัฒนาบุคลากรเท่านั้นเองนะ นะครับ training น่ะ เป็นวิธีการหนึ่งในการพัฒนาบุคลากร การพัฒนาบุคลากรมีวิธีหลากหลายมาก นะครับ สอนงานพัฒนาไหม สอน โอ เจ ที พัฒนาไหม พัฒนา คุยให้ฟังเนี่ย แชร์ประสบการณ์พัฒนาไหม พัฒนานะ มีวิธีการพัฒนาแบบเยอะมากเลย ดังนั้นเขาก็เลยเรียกมันว่า Training and Development Roadmap ลักษณะเนี้ย แต่เขาตัดคำว่า and ออกนะฮะ ให้รู้กัน คือ Training and Development Roadmap เนี่ย เราก็เลยเรียกว่า TDRM นะครับ เท่านั้นแหละ เชิญครับ โอเคไหมครับ อันนี้เพิ่งเริ่มต้นนะฮะ <laughs> เราก็เลยเรียกว่า TDRM นะครับ อ่ะ บางองค์กรเนี่ยนะครับ เขา เขาไม่พูดคำว่า training เลยนะ บางองค์กรเนี่ยนะครับ เขาพูดคำว่า development roadmap นะครับ แต่ไม่ค่อยเจอหรอก เพราะว่าอะไร เพราะว่าไอ้ development เนี่ยมันมีหลากหลายวิธีการมากเลย และ training เนี่ยเป็นหนึ่งในนั้น เห็นไหมครับ เขาก็เลยเรียก development roadmap นะครับ พอจะไปเรียกอะไรเนี่ย มันก็เลยแบบ แหม ไหนๆอ่ะ จะทำ TDRM ในองค์กรเนี่ยนะครับ เดี๋ยวต่อไปเรียก TDRM นะครับ จะทำ TDRM ในองค์กรเนี่ย เรียกชื่ออะไรที่มันแบบคนมันฟังแล้วมันสะดุดนะ มันฟังแล้วมันน่าสนใจ มันเร้าใจอะนะครับ เขาก็เลยไปเรียก learning journey มั่งล่ะ ก็แล้วแต่จะเรียกอะไร แต่ว่าฝั่งโรงงานเนี่ยนะครับ ฝั่งโรงงานหรือว่าองค์กรไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ส่วนมากเขาก็เรียกเนี่ย TDRM นะครับ Training and Development Roadmap เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าบอกก่อนนะครับ สิ่งที่สำคัญของ TDRM เนี่ยไม่ได้อยู่ที่ตัว TDRM นะครับ อยู่ที่ตัว ไอ ดี พี นะครับ ดังนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราต้องคุยกันสองเรื่องนะครับ เราต้องคุยกันสองเรื่องครับ TDRM เนี่ยไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับ เพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่าเราต้องรู้ว่าแต่ละตำแหน่งเนี่ย ตกลงต้องใช้ความรู้ทักษะอะไร นะครับและไอ้ความรู้ทักษะนั้นน่ะมันไปกำหนดเป็นหลักสูตรฝึกอบรมอะไรบ้างหรือไปกำหนดวิธีการอบรมแบบอื่นยังไงบ้าง เท่านั้นเองนะ แต่ส่วนที่สำคัญก็คือเวลาเราพัฒนาเราพัฒนาคนเป็นรายบุคคลไง เราพัฒนาพนักงานเป็นรายบุคคลไง นะครับดังนั้นเนี่ยส่วนที่สำคัญเนี่ยที่เป็นพื้นฐานของมันจริงๆเลยคือ ไอ ดี พี นะครับเราในหลักสูตรเนี้ยมันก็จึงแยกสอง part นะครับ part แรกเนี่ยก็คือ part เรื่อง ไอ ดี พี แต่ part เรื่อง TDRM นะครับแล้วอีก part หนึ่งเนี่ยจะเป็น part เรื่องของ ไอ ดี พี นะครับคราวนี้ส่วนที่เป็น ไอ ดี พี เนี่ยขอคุยให้ฟังก่อนว่า มันจะ มันจะลึกนิดนึงนะครับ มันจะลึกลงรายละเอียดนิดนึง นะครับเพราะว่า เอาเอาอย่างนี้นะ ก่อนที่เราจะพัฒนาเนี่ย พัฒนาพนักงานคนไหนต่อไปจะเรียกพัฒนานะครับ training อยู่ในนั้นเป็นหนึ่งวิธีในนั้นเห็นไหมครับ เวลาเราจะพัฒนาพนักงานคนไหนเนี่ยเราต้องดูก่อนเนาะว่าปัจจุบันก็เป็นยังไง โอเคไหมครับ คราวนี้เราจะดูแนวไหนล่ะ เมื่อกี้บอกว่าเมื่อกี้ผมคุยให้ฟังไปว่า ไอ้ TDRM เนี่ย มันทำได้จากสองทางนะครับ ทวนนิดนึงนะครับทางแรกคือทำบนฐานสมรรถนะ นี่นะ เขาเรียกว่า competency based นะ ครับ กับอีกอันหนึ่งคือไม่ได้ทำบนฐานสมรรถนะ นะครับ บางองค์กรเขาก็ทำ skill matrix นะครับ บางองค์กรเขาก็ทำ skill matrix นะครับ เขาก็เอา skill matrix มาทำเป็น training roadmap อีกที เพียงแต่ถ้าเขาทำ skill matrix เนี่ยเขาก็จะไม่เรียกแบบ training roadmap หรอกเขาก็จะเรียก เขาก็จะเรียก training matrix ของเขาไป นะครับแต่ในความเป็นจริงอะนะครับการฝึกอบรมมันเป็นแค่หนึ่งวิธีเท่านั้นเองนะฮะบอกนี้ไว้ก่อนนะครับอ่ะคราวนี้ ไม่ว่าจะทำบนฐานสมรรถนะ หรืออ่ะอันนี้นะ TDRM นะ TDRM นะ ไม่ว่าจะทำบนฐานสมรรถนะ หรือจะไม่ได้ทำบนฐานสมรรถนะก็ตาม นะครับ ทำจาก skill matrix ก็ตาม หรือแม้แต่ไม่ใช้ skill matrix เลยก็ได้ นะครับกำหนดรายการความรู้ทักษะ คุณลักษณะที่ต้องใช้ในแต่ละตำแหน่งก็ระบุไปโอเคไหมครับ ไม่ได้ทำบนฐานสมรรถนะหรือจาก skill matrix ก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ เพียงแต่ว่า เราอะ เราอะต้องมาทำงานประเมินไง โอเคไหมครับ เราต้องมาทำงานประเมินไงเอ้า ทำไมต้องประเมินล่ะเอ้าประเมินให้รู้ว่ามันห่างจากที่คาดหวังแค่ไหนอะจริงไหม อันนี้สำคัญนะ อ่ะสมมติว่า สมมุติก็แล้วกันนะครับพนักงานซ่อมบำรุงเครื่องจักรโอเคไหมฮะ พนักงานซ่อมบำรุงเครื่องจักรเขาต้องมีทักษะการซ่อมบำรุงเครื่องจักร ท่านต้องเริ่มต้นก่อนว่าที่ฉันคาดหวังจากเขาว่าประมาณไหน โอเคไหมครับ พนักงานขายรถยนต์สมมตินะครับประสบการณ์สามปีท่านต้องตอบให้ได้ก่อนว่าท่านคาดหวังทักษะอะไรจากเขาแค่ไหน โอเคไหมครับ พนักงานขับรถยนต์ เข้าใหม่ นะครับสมมุติไม่มีประสบการณ์มาเลยนะฮะเพิ่งเรียนจบมาเลยนะฮะจบปวสจบปริญญาตรีก็แล้วแต่ไม่มีประสบการณ์มาเลยนะฮะ ท่านคาดหวังเขาแค่ไหนในช่วงปีแรกสองปีสามปีแรกเนี่ยท่านคาดหวังแค่ไหน นะครับอันเนี้ยเรียกว่า เรียกว่า สิ่งที่คาดหวังนะ ได้ข้อมูลอันนึงก่อนนะสิ่งที่คาดหวังนะ ความรู้ทักษะแม้แต่คุณลักษณะที่คาดหวัง นะครับความรู้เกี่ยวกับการขายรถยนต์ความรู้เกี่ยวกับ รุ่นสเปครถยนต์ทักษะการขายรถยนต์จิตใจให้บริการอะไรลักษณะแบบนี้ท่านต้องรู้จากเขาก่อนนะ คราวนี้ท่านต้องไปหาสิ่งหนึ่ง เราเรียกว่า ระดับ ที่เขามีเขาเป็น นะครับ ระดับความรู้ที่เขามีหรือเขาเป็นณปัจจุบันเนี่ย ระดับทักษะที่เขามีหรือเขาเป็นณปัจจุบันเนี่ย คุณลักษณะเรื่อง service มายกตัวอย่างแบบเนี้ยที่เขามีที่เขาเป็นณปัจจุบันเนี่ยแล้วไปเทียบกับระดับที่คาดหวัง โอเคไหมครับมันก็จะเกิดอันหนึ่งที่เรียกว่า gap หรือช่องว่างถูกต้องไหมครับ โอเคไหมครับอันนี้เดี๋ยวค่อยขยายความทีนึงครับ อันนี้ผมแตะให้ฟังก่อนนะตอนเช้า intro ก่อนนะฮะ intro บทเรียนทั้งหมดเลยนะครับเร็วๆประมาณสักสิบห้านาทีไม่เกินนะครับ พอเราได้ gap ขึ้นมาแล้วไงฮะ เราก็จะไปวางแผนการพัฒนาละ เนื่องจากเวลาเราไปดูอ่ะเราดูสิ่งที่คาดหวังกับสิ่งที่เขาเป็น เราดู expected กับเราดู actual พูดง่ายๆกันแล้วกันนะสิ่งที่คาดหวังคือ expect expected นะครับแปลว่าถูกคาดหวังนะ กับ actual นะครับ เราดูสองอย่างนี้เทียบกัน นะครับเราดูสองอย่างนี้เทียบกัน อ่ะสมมุติว่า สมมุติว่านะ ท่านลองนึกตามดูนะ เวลาเราดู expected นะครับคือระดับสมมติความรู้ที่เราคาดหวังจากเขา ไปเทียบกับความรู้ที่เขามีณปัจจุบันแล้วปรากฏว่าที่เขามีณปัจจุบันเนี่ยมันมากกว่าที่คาดหวัง เป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้นะครับแบบนี้จดไว้นะเรียกว่ามีศักยภาพนะ มีศักยภาพหรือ potential นะ ทำไมอ่ะ คือคาดหวังให้มีความรู้ประมาณนี้ แต่สามารถทำได้ดีกว่านี้สามารถอธิบายหรือสามารถได้บอกบอกได้ดีกว่านี้ โอเคนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาที่ผู้บริหารของเรานะครับหรือว่าท่านเองเนี่ย ท่านอยากรู้ว่าลูกน้องมีศักยภาพแค่ไหนแปลว่า ท่านกำลังอยากรู้ว่าเขาอะ ทำได้ดีที่เราต้องคาดหวังหรือเปล่านะ ศักยภาพอะนะครับ อ่ะคราวนี้มันไม่ได้มีอย่างนี้อย่างเดียวนะ อ่ะ expected นะอย่างนี้ ทำได้เท่ากันเลย แบบเนี้ยจะไม่เกิดแกลบนะ เขาเรียกว่า do nothing นะคือไม่ต้องทำอะไร นะครับ กับอีกแบบหนึ่งนะตรงกันข้ามกับเมื่อกี้เลยนะ คือคาดหวัง อย่างนี้แต่ทำได้แค่นี้ทำได้ต่ำกว่าที่คาดหวังอะนะครับ ทำได้ต่ำกว่าที่คาดหวัง ท่านฟังให้ดีนะ ปกติเนี่ยถ้าทำได้ต่ำกว่าที่คาดหวังเนี่ยเขาจะไม่ develop นะ เขาจะ improve เดี๋ยวต่อไปอ่ะเดี๋ยวท่านจะคุ้นกับมันเองแหละนะครับ คือ ถ้าทำได้กว่าที่คาดหวังเนี่ยเราจะพัฒนาต่อยอดนะ แต่ว่า ในถ้าทำได้ต่ำกว่าที่คาดหวังเนี่ยเราจะ improve นะคือทำให้เขาได้เท่ากับที่คาดหวังก่อนแล้วค่อยพัฒนาต่อยอดไป นะครับในวงการ เอช อาร์ เราเนี่ยนะครับเราก็เลยมีคำว่า development นะครับ แล้วก็มีคำว่า improvement นะครับ improvement นะครับเพียงแต่ว่าไอ้คำว่า improvement เนี่ยมันไม่ค่อยได้นำไปใช้มากนักเท่าไหร่หรอกเป็นเหตุผลเพราะว่ามันพนักงานอาจจะรู้สึกไม่ค่อยดี นะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงอ่ะ improvement เราเอามาใช้กับพนักงานที่ประเมินทักษะประเมินความสามารถมาแล้วต่ำกว่าที่เราคาดหวังอ่ะเราก็จะปรับให้เขาดีขึ้นไง ปรับให้เขาดีขึ้นเท่ากับที่คาดหวังเป็นอย่างน้อยนะครับหรือถ้ามันถ้ามันแบบ ปรับครั้งเดียวสองครั้งแล้วมันทำได้อย่างที่เราต้องการเลยมันก็โอเคหรือมากกว่าที่เราต้องการเลยมันก็เยี่ยม นะครับลักษณะแบบนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ย ไอ ดี พี เนี่ยหรือแผนพัฒนาเป็นรายบุคคลเนี่ยนะครับโดยทั่วไปอ่ะมันมักจะใช้ ในกรณีที่ พนักงานทำงานได้เท่ากับ หรือผลงานดีกว่าที่คาดหวัง พนักงานมีทักษะความรู้หรือคุณทักษะเท่ากับหรือดีกว่าที่คาดหวัง นะครับ ลักษณะนี้เนาะ เราเลยเรียก development แบบนี้ว่า individual development plan ส่วนถ้าทำได้ต่ำกว่าที่คาดหวังเราเรียกว่า improvement plan นะครับ individual improvement plan นะครับเพื่อแยกออกจากกันเลยนะ โอเคนะครับแต่ว่าผมจะไม่พูดถึง improvement plan นะ แต่พูดถึงโดยทั่วๆไปเนี่ยเวลาพูดถึง ไอ ดี พี เนี่ยมันน้อยองค์กรมากที่เขาจะแยกว่า ไอ ดี พี เนี่ยจะใช้เฉพาะ เฉพาะ คนที่ความรู้ทักษะคนที่ผลงานได้เท่ากับหรือมากกว่า นะครับ เขาก็จะเหมารวมไปเลย เขาก็ทำ ไอ ดี พี รวมไปเลย แต่บางองค์กรเขาแยกกันเลยนะฮะ เขาแยกกันเลย เพราะอะไรรู้ไหมฮะ อธิบายให้ฟังนิดนึงนะ เพราะว่าถ้า improvement เมื่อไหร่นะครับทำ improvement เมื่อไหร่ แล้วมันไม่ได้ improve ยังไงมันก็ไม่ improve สักทีอะนะครับ มันจะนำไปสู่มาตรการมาตรการวินัยเชิงสร้างสรรค์นะ ที่เขาเรียกว่า creative disciplinary เอาพูดง่ายๆเป็นภาษาชาวบ้านก็คือ เลิกจ้างจ่ายค่าชดเชยพูดง่ายๆแบบนั้นก็แล้วกัน improvement นะนะนะครับทำไมเหรอ มันมีมันมีตรรกะแบบนี้นะ เอ้าก็คุณพัฒนาเขาอยู่ไม่ใช่เหรอ คุณพัฒนาเขาอยู่ คุณพัฒนาเขาอยู่ แต่ว่าเขาผลงานต่ำกว่าเป้าไง คุณพัฒนาเขาอยู่ทำไมเราไม่พูดว่าเขากำลังปรับปรุงเขาอยู่ล่ะปรุงเขาได้อย่างที่เราคาดหวังอะถูกต้องไหมครับ ถ้า ไอ ดี พี หรือว่า หรือว่าแผนพัฒนาบุคลากรเป็นรายบุคคลเนี่ยเขาจะใช้เฉพาะกรณีที่พนักงานเนี่ยผลงานเท่าเป้าหรือ หรือสูงเป้า ทักษะความรู้อย่างที่คาดหวังหรือสูงกว่าที่คาดหวังโอเคไหมครับเพื่อคนมันรู้สึก positive โอเคไหมครับ แล้วก็แยกคนที่ผลงานหรือทักษะความสามารถเนี่ยต่ำกว่าที่คาดหวัง ไปทำ improvement เพราะถ้าท้ายที่สุดถ้ามันไม่ไหวจริงๆอะนะครับเขาจะถือว่า improvement เนี่ยประกอบการ warning เนี่ยก็คือสิ่งที่บอกว่าคุณจะผิดซ้ำคำเตือนหรือเปล่าไงโอเคไหมฮะอ่ะอันนี้เป็นเทคนิคนิดหน่อยนะครับไหนๆพูดมาถึงตรงนี้เพียงแต่ว่า องค์กรหลายๆแห่งเลยก็ไม่ได้แยกกันชัดเจนหรอกนะครับคุยฟังว่าตรรกะหรือวิธีคิดมันแตกต่างกันแบบนี้นิดหน่อยนะครับแต่โดยทั่วๆไปเนี่ยไม่ว่าพนักงานจะดีกว่าเป้าหรือต่ำกว่าเป้าหรือเท่ากับเป้า ทักษะความรู้ดีกว่าที่คาดหวังเท่ากับที่คาดหวังหรือสูงกว่าที่คาดหวังก็ development ทั้งหมดนั่นแหละนะครับจริงในเชิง development คือพัฒนาให้ดีขึ้นถ้ามองว่าพัฒนาคือทำให้ดีขึ้นนะนะครับก็จะเป็นแบบนั้นเนาะอ่ะผมขอเริ่มต้นแบบนี้ก่อนครับ